โอเคนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาบอกข่าวดีนะครับ ตอนนี้ทุกคนกดมาที่ Play Store นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่น เอ่อ เอ่อ Sausage Man นะครับผมนี่ครับ ลง Store ไทยแล้ว ลง Store ไทยแล้วทุกคน สำหรับไอคนที่มันด่ากูไว้นะครับ กูจำได้อย่างแม่นเลยนะครับ ว่าแม่งจะมันบอกผมว่าเกมนี้มันจะไม่ลง Store ไทยนะ เกมนี้มันจะไม่ลง Store ไทยนะ จำได้เลย วันนี้เป็นไงล่ะ เป็นไง เป็นไงล่ะครับ ผมบอกแล้วมันจะลง store ไทย ไอคนที่ด่ากูมาไว้นะครับผม ไอคนที่ด่าผมไว้นะ มึงย้อนกลับมาดูคลิปกูด้วยนะ กูบอกเลย โอเคไหม ตอนนี้ลง store ไทยแล้ว เข้าใจไหม บอกเลย ลง store ไทยแล้ว รู้โหลดแล้วด้วย เข้าไปเล่นเลย ดูจะเข้าให้ดูครับ แล้วไปหาโหลดกันมาเล่นเยอะๆด้วย โอเคไหม เป็นไง ลง store ไทยแล้ว ฮัลโหล ว่ากิมมีบอกแล้วไง ลง store ไทยแล้ว ฟังมั่งดิ เออ ฟังมั่ง เป็นไง บอกแล้วว่าลง store ไทยแล้ว เป็นไง ฟังกันไหมอ่ะ มีแต่คนบอกผมว่าอะไร ไม่ลงครับ เกมนี้ไม่ลง store ไทย เกมนี้ไม่ลง store ไทยครับ เป็นไง ลงไหมล่ะ ลงไหมอ่ะ ถามหน่อยสิ ฮัลโหล ฮะ ไหนอะ ไหนอะครับ ไหนบอกว่าไม่ลงไม่ลงไง ใครมันบอกอะ ผมไม่ลงไง ไม่ลง store ไทย ไม่ลง store ไทยนะ เกมนี้ไม่ลง store ไทยนะ เป็นไงล่ะ ลงไหมล่ะ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วก็กดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน คนกันด้วยนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ มาด่าให้ดูเพียงเท่านี้แหละวันเนี้ย